อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศปล่อยตัวนักเตะชุดใหญ่ หก ราย ที่หมดสัญญาออกจากทีมอย่างเป็นทางการ โดยมีพอล ป็อกบากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสนำทีม ตามการรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ ปีศาจแดงได้ประกาศปล่อยผู้เล่นที่หมดสัญญาออกจากทีมเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมด สิบเอ็ด ราย โดยเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ หก ราย ท่ามกลางข่าวการเดินหน้าในการสร้างทีมใหม่ของเอริกเทนฮากในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับรายชื่อนักเตะที่หมดสัญญากับทีมได้แก่พอล ป็อกบา เนมันยา มาติช เอดิสัน คาวานี่ เจสซี่ ลินการ์ด ฮวนมาต้า และลีแกลน ส่วนที่เหลือเป็นผู้เล่นดาวรุ่งและทีมสำรองอย่างพอล วูดสโตน พอล แม็กเชล ลีด ดีวาย ฮิมานี่ บัคเฮลเมเรอร์ และคอนอร์ สแตนลีย์ ขณะเดียวกันเทนฮากก็กำลังหาผู้เล่นใหม่ที่จะเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ โดยเบื้องต้นพวกเขามีข่าวกับเฟรงกี้ เดยองกองกลางของบาร์เซโลนาและดาวิด นูเยส ดาวยิงจากเบนฟิก้า แต่ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนในเวลานี้ อันโตนิโอ วาเลนเซีย อดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงทำนายว่านักเตะดาวรุ่งอย่างฮันนิบาล เบฟรีจะแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวกับทัพปีศาจแดงชุดใหญ่ในยุคของเอริก เทนฮาก ผมติดตามเกมของเทนฮากมาเยอะจนรู้ซึ้งถึงสไตล์การเล่นเป็นอย่างดี และรู้ด้วยว่าอะไรที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม และการที่เขาได้อยู่กับทีมตลอดช่วงพรีซีซั่นจะทำให้แผนการสร้างทีมใหม่เป็นไปด้วยความสมบูรณ์แบบ เพราะจะมีเวลาถ่ายทอดแนวคิดแบ่งปันประสบการณ์และปลูกฝังเรื่องต่างๆให้กับนักเตะแบบเต็มที่ ซึ่งช่วงนี้แหละสำคัญมากๆในการปรับตัวของทุกฝ่าย เทนฮากมีพรสวรรค์ด้านการทำงานกับนักเตะดาวรุ่ง เขามองออกหมดเลยว่าใครมีพรสวรรค์ซ่อนอยู่จริงๆ และกล้ามอบโอกาสให้เก็บประสบการณ์และพิสูจน์ตัวเองให้กับทีมชุดใหญ่เสมอ และสำหรับฮันนิบาล เบฟรีเขาเป็นนักเตะระดับวอร์คิดที่ผมรักมากที่สุดในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้ หากได้รับการคัดเกลาที่ดีจากเทนฮากจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวหลักได้ไม่ยาก ฮันนิบาลแสดงให้เห็นถึงอะไรบางอย่างจากเกมแดงเดือดที่แอนฟิลด์แล้วใช่ไหม เขากล้าหาญดุดันเข้าปะทะหนักหน่วง และหากประสบการณ์มากขึ้นกว่านี้จะทำให้แม่นยำมากขึ้น หวังว่าเขาจะสร้างความประทับใจให้กับเอริกเทนฮากได้ในเวลาอันรวดเร็ว ลาซารอนสื่อสเปนเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยินดีจะจ่ายค่าตัวของเปา ตอเรสที่ราคา ห้าสิบ ล้านยูโรตามที่ต้นสังกัดของนักเตะอย่างบียาร์เรอัลต้องการ เอริก เทนฮากกุนซือป้ายแดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในการดึงสโมสรให้กลับมาอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์อีกครั้ง โดยทีมมีข่าวกับนักเตะหลายคนทั้งกองหลังกองกลางและกองหน้า แนวรับวัย ยี่สิบห้า มีข่าวพัวพันกับแมนยูอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่สเปอร์คู่แข่งร่วมลีกภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอ คอนเต้ก็ให้ความสนใจเช่นกัน จากการรายงานของสื่อแดนกระทิงเปิดเผยว่าแมนยูพร้อมจ่ายค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโรตามที่บียาร์เรอัลต้องการเพื่อแลกกับลายเซ็นนักเตะให้มาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะที่ไก่เดือยทองก็หวังว่าสถานะของทีมที่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะช่วยโน้มน้าวให้นักเตะมาค้าแข้งด้วยแทนที่จะไปอยู่กับแมนยู ยูเวนตุสมีความเชื่อมั่นมากๆว่าจะได้บทสรุปและได้เซ็นสัญญากับพอล ป็อกบาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ขณะที่การเจรจายังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวดังชาวอิตาเลียนรายงานว่ายูเว่ไม่น่าพลาดหวังในตัวของปอล ป็อกบาในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วแม้ปัจจุบันยังอยู่ในช่วงของการเจรจาแต่ก็มีการบรรลุข้อตกลงระยะเวลาสัญญา สี่ ปีกันได้แล้วที่เหลือต้องเก็บรายละเอียดอีกเล็กน้อยคาดว่าในอีกไม่กี่วันได้รู้เรื่อง รายละเอียดค่าเหนื่อยโรมาโน่ระบุว่าอยู่ที่ แปด ล้านยูโรต่อปียังไม่รวมโบนัสตามเงื่อนไขที่ตกลงกันอีกจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นตัวเลขเดิมที่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้แล้วว่าป็อกบาจะต้องลดค่าจ้างของตัวเองลงจากที่รับอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับป็อกบาสร้างความบอบช้ำน้ำใจให้กับแมนยูไนเต็ดเป็นครั้งที่สองหลังจากปฏิเสธต่อสัญญาในยุคของเซอร์เล็ก เฟอร์กูสันและย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสแบบไม่มีค่าตัวในปี สองพันสิบสอง จากนั้นแมนยูใช้เงินมหาศาล แปดสิบเก้าจุดสาม ล้านปอนด์ซื้อป็อกบากลับมาร่วมทีมอีกครั้งในปี สองพันสิบหก